วันสุดท้ายกันแล้ว
ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ DOMEYFISH Channel เช่นเคยนะครับเราจะมาพามาดูสงกรานต์ Festival ของบุรีรัมย์นะครับข้างหลังผมนี่ก็คือเวทีสามร้อยหกสิบองศาที่บุรีรัมย์จัดขึ้นเป็นปีแรกเลยนะปีแรกที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดและใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจัดมาแล้วเป็นยังไงก็ดูกันเองกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ต่างๆรอบๆ เอาตรงนี้ก็จะเป็นวิวหน้าสนามฟุตบอลนะครับมองไปก็เห็นเป็นปราสาทสายฟ้าตรงนี้สนามช้างอารีนานะครับผม ก็เวทีก็อยู่ข้างหน้าสนามช้างเลย เป็นเวทีสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็จะเห็นสังเกตจะมีป้ายห้ามทะเลาะวิวาทนะครับเป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงก็คือใครที่ทะเลาะวิวาทที่นี่ลุงเนวินจัดสถานที่ตีมวยให้แล้วก็นักเลงตกน้ำนะครับปลานักเลงตกน้ำก็จะมีเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
สำหรับพวกที่เมาขาดสติแล้วก็ไปลวนลามหรือไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนักเลงตกน้ำนะครับ
ข้างหลังผมก็จะเป็นเวทีนักเลงตกน้ำนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในคอนเสิร์ตนะครับคนเดียวอะไรเงี้ยสามลูกห้าบาทนะครับผมนี่ก็จะมีอยู่สามถัง ใครที่อยากมีปัญหาก็เชิญเลย
แล้วก็อีกเวทีหนึ่งสำหรับกลุ่มคนที่ซ่าแล้วก็เป็นนักเลงใครตีกันปีนี้นะครับมีเวทีมวยอยู่ข้างหลังใครตีกันก็ต้องขึ้นเวทีมวยบนเวทีมวยเราใช้ชื่อว่าสางเมาเอาบุญ
ส่วนเรื่องอาหารการกินนะครับนี่ที่นี่มีทุกอย่างรับรองอิ่มท้องชัวร์แน่นอนตลอดคืน ทุกท่านครับตอนนี้ก็คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในสนามเรียบร้อยเย็นนี้นะครับงานก็จะเริ่มสี่โมงเย็นเป็นคอนเสิร์ตที่หน้าสนามช้างอารีนาสี่โมงเย็นไปจนถึงเมื่อคืนผมมาก็ตีสองตีสามงานเลิกคนก็เริ่มมาเยอะแล้วทยอยมาเยอะแล้วด้านนี้ก็ มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกัน
อยากให้ทุกคนสนุกกันหน่อย วันสุดท้ายกันแล้ว ใครไม่เต้นออกมาเต้นกันหน่อยเร็ว
สวัสดีครับแม่ยายอย่าเพิ่งกังวลวายวายผมกักตัวแล้วรู้ไหม ยกขอดูแลลูกสาวแม่จนวันตายตาย
หยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิ่งร้านคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ดูเลย ก็ไม่ดูเลยไม่ดูเลยไอ้เหี้ยอะไรรักษาไม่ค่อยหาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาว
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเพลิน สะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ อ้าวมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลม ชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเพลินคลายคนทันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหากันน้องลา บุรีรัมย์สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าโชคดีตลอดชาติ สวัสดีครับ